เข้าสู่วันที่ สิบแปด แล้วนะคะที่นายแป้ง นาโหนดหรือว่านายชวลิตทองด้วงค่ะนักโทษในคดีอุกฉกรรจ์นะคะหลบหนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะขณะที่เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์นำไปรักษาตัวนะคะและจากวันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็มีการกระชับพื้นที่ในการไล่ล่ามาอย่างต่อเนื่องจนนำไปสู่ปฏิบัติการการเข้าจับกุมตัวนายแป้ง นาโหนดเมื่อวานนี้นะคะบริเวณบ้านตระในอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังค่ะแต่ว่านายแป้งนั้นไหวตัวทันหลบหนีไปได้นะคะซึ่งตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาค่ะจนถึงเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่มีการเสริมกำลังเข้าไปเพิ่มเติมเพื่อทำการกดดันแล้วก็ไล่ล่าตัวนายแป้งอย่างหนักค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่จากหลายฝ่ายค่ะทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาคแปดตำรวจภูธรภาคเก้าตำรวจชุดหนุมานรวมถึงหน่วยสวาทและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ค่ะยังคงตรึงกำลังกระจายอยู่บนเทือกเขาบรรทัดจุดที่ตรวจค้นพบแป้ง นาโหนดหลบซ่อนตัวอยู่เมื่อวันนี้นะคะจนเกิดการยิงปะทะกันขึ้นระหว่างเจ้าหน้าที่ขณะเข้าทำการจับกุมค่ะโดยนายแป้งนั้นหลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ไปได้อย่างหวุดหวุดหวิดนะคะซึ่งตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการปักหลักกระจายกำลังอยู่บนเทือกเขาบรรทัดและเช้านี้ได้มีการเสริมกำลังขึ้นไปสมทบเพิ่มเติมแต่ว่าจนถึงเวลานี้ยังไม่มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่พบตัวหรือว่าได้เบาะแสของนายแป้งเพิ่มเติมแล้วหรือไม่นะคะจากการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ที่ขึ้นไปเสริมกำลังบนเทือกเขาบรรทัดบอกกับทีมข่าวค่ะว่าเช้าวันนี้ชาวบ้านในพื้นที่โดยรอบนั้นได้ช่วยเหลือโดยการนำรถจักรยานยนต์จำนวนหลายคันมาให้เจ้าหน้าที่ใช้ยืมขึ้นไปเป็นยานพาหนะสำหรับขี่ขึ้นไปบนเทือกเขาบรรทัดเพราะว่าเส้นทางดังกล่าวนั้นเป็นเส้นทางเล็กๆแคบๆค่ะรถยนต์ขึ้นไปไม่ได้นะคะช่วง ห้าถึงหก กิโลเมตรแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่ใช้วิธีการขี่รถจักรยานยนต์ขึ้นไปแต่เมื่อไปถึงจุดที่เรียกว่าสหกรณ์ของหมู่บ้านหรือว่าร้านค้าชุมชนต้องจอดรถทิ้งไว้บริเวณนี้ค่ะแล้วก็เดินเท้าขึ้นไปต่อที่บ้านตระนะคะจากจุดนี้เดินทางต่อไปห้ากิโลเมตรค่ะจะไปถึงจุดที่มีการพบตัวของนายแป้งก่อนหน้านี้แม้ว่าถ้าดูเส้นทางนะคะไม่ไกลมากห้ากิโลแต่เจ้าหน้าที่บอกกับทีมข่าวเรานะคะว่าต้องใช้เวลาเดินเท้าราวสี่ชั่วโมงเพราะว่าลักษณะเป็นเนินเขาสูงสลับซับซ้อนแล้วก็เป็นป่ารกทึบค่ะดิฉันได้พูดคุยนะคะกับนายชอบรองเดชหัวหน้าหน่วยพิทักษ์ป่าโตนเต๊ะเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะบอกว่าปัจจุบันบนบ้านตระจุดที่แป้ง นาโหนดใช้หลบซ่อนตัวอยู่เนี่ยเป็นชุมชนที่มีชาวบ้านอาศัยอยู่ราวสามร้อยครัวเรือนค่ะ อาศัยกันแบบไม่มีไฟฟ้าใช้แต่ก็มีบ้านบางหลังนะคะที่มีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์คนที่อาศัยอยู่บนหมู่บ้านนี้ปัจจุบันไม่ใช่คนในพื้นที่จังหวัดตรังเพียงอย่างเดียวนะคะแต่เป็นคนที่มาจากหลากหลายพื้นที่มาอาศัยทำกินปลูกสวนยางพาราค่ะส่วนจุดที่เมื่อวานนี้แป้ง นาโหนดยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่นั้นนะคะเมื่อดูตามภาพแผนที่เนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นพื้นที่หมู่ที่เก้าของตำบลตะโหมดจังหวัดพัทลุง มากกว่าพื้นที่หมู่ที่สองอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะคะเนื่องจากบนเทือกเขาบรรทัดนั้นมีขนาดที่กว้างใหญ่แล้วก็มีพื้นที่ครอบคลุมหลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นตรังพัทลุงสงขลาและสตูลค่ะที่สำคัญเป็นป่ารกทึบทำให้เจ้าหน้าที่นั้นทำงานด้วยความยากลำบากเนื่องจากว่าไม่ได้ชำนาญเส้นทางนะคะขณะที่เมื่อพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาคเก้าที่เช้าวันนี้นะคะนำกำลังขึ้นไปสมทบเพิ่มเติมค่ะก็บอกว่ามาปักหลักปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่นี้ต่อเนื่องกันมาเป็นวันที่สี่แล้วนั่นแสดงให้เห็นค่ะว่าก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเปิดปฏิบัติการการเข้าจับกุมแป้ง นาโหนดเมื่อวานเนี่ยเจ้าหน้าที่มีการล็อกเป้าพื้นที่มาแล้วก่อนหน้านี้นะคะหลายวันซึ่งจนถึงเวลานี้เจ้าหน้าที่ก็ยังเชื่อมั่นค่ะว่าแป้ง นาโหนดนั้นยังคงหลบซ่อนตัวอยู่บนเทือกเขาบรรทัดไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนค่ะ
ความยากลำบากเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่สภาพสภาพเป็นภูเขา เป็นผา
ค่ะ
รอยต่อทีนี้การเข้าพื้นที่นี่ค่อนค่อนยากยากยากมาก ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ไม่ชำนาญพื้นที่นี่ผมว่ายากอาจจะต้องใช้เวลานะ
มันมีทางที่แบบลงแล้วก็หนีได้หลายเส้นทางอาจจะไปออกทางพัทลุงทาง
หลายเส้นทาง จะ
ทางสตูลก็ได้สงขลาก็เป็นไปได้ใช่ไหมคะพี่
เออ เอ่อสงขลาก็รัตภูมิ
ค่ะแล้วด้านบนเนี่ยบ้านตราด้านบนที่แป้ง นาโหนดเขาไปหลบซ่อนตัวอยู่มีไฟฟ้าใช้ไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีไฟฟ้าใช้
สัญญาณมือถือก็ไม่มี
ไม่มีไม่มีแน่นอนไม่มีอาจจะอาจจะตามบ้านเรือนที่ชาวบ้านสร้างอาจจะมีโซลาร์เซลล์
ไม่มี ถ้าดูจากจุดที่ปะทะกันนะคะคาดว่าถ้าเขาหนีเขาน่าจะหลุดไปทางจังหวัดไหนที่เป็นระยะทางแบบสั้นสุดนะคะ
ถ้าสั้นสั้นสุดก็รอยต่อก็ก็ สตูลก็สั้นนะแต่ว่าแต่ว่าแนวโน้มน่าคงจะพัทลุงมากกว่ามั้งถ้าตามไอ้ข่าวที่ออกมา
อืม อ๋อแต่ก็คือมีเจ้าหน้าที่ล้อมกระจายอยู่ทั้งหมด หลายหน่วยอย่างของพี่นี่จากจากจากหน่วยไหนนะคะของพี่
หลายหน่วยหลายฝ่าย นพภาคเก้าครับ
นพภาคเก้า
ครับผม
อยู่ที่นี่กันมากี่วันแล้วคะเนี่ย
ชุดผมก็ประมาณ สี่วันวันนี้แล้วครับสี่วัน
สี่วันวันนี้แล้ว
แต่ว่าชุดอื่นก็บางทีก็ก็เข้ามาก่อนล่วงหน้าแล้วครับ
มาก่อนหน้านี้เมื่อวานตอนที่เกิดการปะทะกันด้านบนพี่อยู่ด้วยไหมคะ
อยู่อยู่
อยู่ด้วย
อ่าเตรียม สแตนบายด้านล่างครับ
อ๋อจริง
เพราะว่าวัด
จริงๆก่อนที่เราจะเข้าชาร์จตั้งแต่เมื่อวานคือเราก็กระชับพื้นที่กันอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ขณะที่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะที่กองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังค่ะพลตำรวจโทธนาชูวงศ์รองผบตรก็ได้มีการเดินทางไปประชุมนะคะเพื่อเร่งติดตามปฏิบัติการจับกุมแป้ง นาโหนดค่ะโดยขณะนี้ยังคงอยู่ระหว่างการประชุมนะคะในที่ประชุมก็มีการรายงานสรุปเหตุการณ์เมื่อวานนี้พร้อมทั้งมีการปรับเปลี่ยนการวางแผนวางยุทธวิธีค่ะในการกำหนดแนวพื้นที่ในการเข้าประชิดตัวนายแป้ง นาโหนดให้มากขึ้นนะคะในขณะที่ปฏิบัติการไล่ล่าแป้ง นาโหนดยังคงดำเนินต่อไปวันนี้พื้นที่รอบๆบ้านตระค่ะ มีการยกระดับเรื่องของความปลอดภัยในชุมชนด้วยโดยเฉพาะตามโรงเรียนต่างๆนะคะที่โรงเรียนบ้านควนไม้ดำในอำเภอปะเหลียนนะคะทางผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะบอกว่าปกติโรงเรียนนี้จะมีเด็กๆที่อาศัยอยู่ในบ้านตระซึ่งเป็นจุดที่แป้ง นาโหนดไปกบดานอยู่เนี่ยนะคะลงมาเรียนที่นี่เนี่ยประมาณสิบคนวันนี้ทางผู้อำนวยการโรงเรียนเขามีการประสานไปยังผู้ปกครองนะคะบอกว่ายังไม่ต้องให้ลูกหลานมาเรียนตอนนี้นะคะเพื่อความปลอดภัยในขณะเดียวกันค่ะโรงเรียนที่อยู่ด้านล่างวันนี้มีการสแกนใบหน้าผู้ที่ผ่านเข้าออกเพื่อเป็นการยกระดับเรื่องของความปลอดภัยด้วย